太干净 สะอาดเกินไป 太干净 สะอาดเกินไป 亲爱的，你在找什么呢？ที่รักคะ คุณกำลังมองหาอะไรเหรอ 亲爱的，你在找什么呢？ที่รักคะ คุณกำลังมองหาอะไรเหรอ 这桌子上的灰尘哪去了？ฝุ่นบนโต๊ะนี้มันหายไปไหนหมดแล้ว 这桌子上的灰尘哪去了？ฝุ่นบนโต๊ะนี้มันหายไปไหนหมดแล้ว 哦，我今天打扫卫生。这个桌子我擦了好几遍了，保证干净。อ๋อ วันนี้ฉันทำความสะอาดไปหมดแล้ว ฉันเช็ดโต๊ะตัวนี้หลายครั้งเลย รับรองว่าสะอาดแน่นอนค่ะ 哦，我今天打扫卫生。这个桌子我擦了好几遍了，保证干净。อ๋อ วันนี้ฉันทำความสะอาดไปหมดแล้ว ฉันเช็ดโต๊ะตัวนี้หลายครั้งเลย รับรองว่าสะอาดแน่นอนค่ะ 可是我在上边记了一个非常重要的电话号码，现在全没了。แต่ว่าผมเขียนหมายเลขโทรศัพท์ลูกค้าสำคัญไว้บนโต๊ะนี้ และตอนนี้มันก็หายไปหมดแล้ว 可是我在上边记了一个非常重要的电话号码，现在全没了。แต่ว่าผมเขียนหมายเลขโทรศัพท์ลูกค้าสำคัญไว้บนโต๊ะนี้ และตอนนี้มันก็หายไปหมดแล้ว ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ